สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Linn Fairy Tarot นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิป Open Box ของ Astro Card ไพ่ Oracle ของศาสตร์จักรราศีค่ะ คืออันนี้ก็ลินเหมือนเดิมเลยคือซื้อจากประเทศเยอรมนีเนาะแต่ว่าคาดว่าน่าจะมีแบบว่าฉบับแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยนะ อันนี้คือจะเป็นการแชร์นะว่าดูหน้าไพ่แล้วพี่ๆใครคนไหนชอบหน้าไพ่นี้ก็สามารถไปหาซื้อที่แบบเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่า เหมือนกับเราก็มาแชร์มาดูกันเนาะว่า พลังงานของเขาเป็นไงบ้างนะ อันนี้ลินก็ตั้งแต่ซื้อมาเมื่อประมาณปี2ปีที่แล้วก็ยังไม่เคยแกะดูเลยอะค่ะว่าข้างในเป็นยังไงเนาะก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไงนะ กล่องเนี้ยก็จะเป็นกล่องกระดาษ แข็ง เนี่ยแล้วก็เนื้อแมทกันน้ำคุณภาพดีค่ะ แล้วก็นี่เลย ก็แฮนด์บุ๊กเนาะ ก็จะหนามากดูเลยดูสัน หนามากๆเลยแล้วก็เนี่ยค่ะภาพข้างในเป็นภาพสีๆนะเป็นกระดาษโปสเตอร์ค่ะแบบว่ามันวาวนะลื่นสวยอยู่ เขาก็จะมีแบบกำหนดด้วยนะราศีไหนสัญลักษณ์อะไร ช่วงวันไหนถึงวันไหนตกลัคนาจักรราศีอะไร ถือว่าเป็นหนังสือที่ปูพื้นฐานเรื่องจักรราศีได้ดีมากๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครแบบยังไม่รู้อะไรเลยมาอ่านหนังสือไอเนี่ย แฮนด์บุ๊กตัวเนี้ยก่อนอะบอกเลยว่า เล่มคือจบครบทีเดียวอยู่อะค่ะ เนาะ มา พอเราแกะกล่องมาเสร็จปุ๊บด้านหลังนี่ก็จะเป็นสีดำทั่วไปไม่มีอะไรนะ บอกเลยว่าไพ่ลื่นสับง่าย ด้านข้างก็ไม่ได้เคลือบเงานะส่วน ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่ค่ะเป็นมาตรฐานไพ่ออราเคิลทั่วไปนะคะ อันนี้ก็หลังไพ่นะจะเป็นอย่างนี้ สไตล์แบบจักรราศีเลยมีความแบบเงาสีขาวลงสีแบบสวยอะเหมือนแบบกาแล็กซี่เลยเนาะ12จักรราศีตามดวงดาวเป็นแบบนี้อะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นชื่อไพ่สัญลักษณ์ แล้วก็ความหมายไพ่เนาะอันนี้อย่างที่บอกนะว่าเรนซื้อไพ่ที่ประเทศเยอรมันภาษาก็จะเป็นภาษาเยอรมัน ถ้าแบบพี่คนไหนสนใจก็สามารถไปหาซื้อที่เป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทยตามหลังได้นะ เรามาดูเลยนะว่าแต่ละหน้าไพ่เนี่ยเขาจะมีอะไรกันบ้างนะคะอันดับแรกนะก็คือพระอาทิตย์ Sonne พระจันทร์ The Moon ดาวอังคาร Mars Venus แล้วก็ Mercury ดาวพุธ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่รู้เนาะว่าเราจะตีไพ่ Oracle ยังไงนะ ความหมายข้างล่างอะค่ะ มันจะบอกไปแล้วเนาะว่าเราจะตีความหมายไพ่แบบนั้นแบบนี้ได้นะ Verstand und Sprache มันแปลว่าเข้าใจแล้วก็การทำความเข้าใจและการสื่อสาร ซึ่งเป็นลักษณะโดยตรงแล้วก็เป็นเอกลักษณ์หลักของดาวพุธอยู่แล้วเนาะ เนี่ยก็ถ้าเราแบบว่าไม่ได้อ่านคู่มืออะไรแบบลึกซึ้งมากแค่เนี้ยก็เอาอยู่แล้วค่ะ เนปจูน พลูโต สีของไพ่นี่คือแบบว่า background สีดำเนาะ แล้วก็มีฟุ้งๆของดาวของหมอกคือมันดูแล้วมันดูได้นานนะคะ มันต้องมนต์เสน่ห์มากเลยสวยนะ ยูเรนัส จูปิเตอร์ Saturn ไครอน ไครอนนี่เดาเนาะ น่าจะเป็นวงแหวนตรงนี้อะค่ะ ลิลิธ อันนี้เป็นเข้าสู่โหมดสัญลักษณ์ละ ดวงดาวผ่านไปละ อันนี้ Mondknoten ก็คือ ปมของ ดาวจันทร์ มีความกับหงาย อันนี้ก็เข้าสู่จักรราศีแล้วค่ะ ราศีเมษ เนาะ เนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของ นักต่อสู้ ชอบอะ คือ background สีดำ ลายเส้นสีเหลือง มันทำให้ภาพออกมาดูโดดเด่นมากๆเลย แล้วบวกกับ ดวงดาวที่มันประกายแสงออกมานะ มันทำให้รู้สึกว่าภาพเนี่ยมันดูแบบ แฟนตาซี มันดีอะ ไม่รู้สิ มันดี แล้วแบบยิ่งมี ดาวดวงดาวของประจำจักรราศีนั้นนะ มันเหมือนกับครบจบได้ในไพ่หน้าเดียวอะ ดีอะ อันนี้ราศีพฤษภค่ะ อันนี้ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล ราศีพิจิก ราศีธนู ราศีมังกร ราศีกุม ราศีปลา มีน อันนี้ก็จะเป็นภพต่างๆเนาะในจักรราศี เวลาเราดูดวงอะค่ะ ในจักรราศีไม่ว่าจะเป็นของไทยหรือเทศเนาะ มันจะมีแบบว่าเนี่ยแต่ละช่องเนี่ย แล้วแต่ละช่องของดาวตามภพต่างๆที่ดวงดาวต่างๆจะไปลงเขาเรียกภพ คือภาษาเยอรมันก็จะเรียก house เนาะ ก็คือ Erster House ก็คือภพที่1ก็จะมีตัวนี้ self identity ก็คือความบอกเป็นตัวตัวเอง คือจักรราศีที่มีการเชื่อมโยงดวงดาวภพแรกก็จะเป็นอย่างนี้จริงๆค่ะ ก็คือการตามเป็นตัวของตัวเองเนาะ ภพที่2 บ้าน ก็คือ resource แล้วก็คุณค่า ภพที่3 communication interaction ภพที่4 family นะ สภาพบ้านตัวเอง ไพ่สำหรับเนี้ยบอกเลยจับสนุกถ้าเกิดเราดูจักรราศีเป็น มันจะมีการแบบใช้เชื่อมโยงกันได้เนาะ ว่าแบบไหนลองว่ามาซีภพไหนดวงดาวมันกำลังหมุนอะไรยังไงอยู่ คือนี่เป็นการแบบดูไพ่ระดับสูงนะ ที่ไม่ใช่แค่แบบจับไพ่แล้วตีความหมายตามหน้าไพ่แบบสไตล์ Oracle ทั่วไปเนาะ ถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถซื้ออันสำหรับนี้ไปได้เลยนะคะ ภพที่5นะ ก็จะเป็นเพื่อน เพื่อนหรือว่าแบบพวกโชคลาภอะไรเงี้ย อันนี้ภพที่6เนาะ ก็คือเรื่องการงานชีวิตประจำวัน แล้วภพที่7 ความรัก หรือว่า partner เนาะ ก็คือผู้ร่วมธุรกิจ ภพที่8 ก็คือ transformation Geheimnis ก็คือแบบสิ่งที่ปิดบังไม่อยากให้ใครรู้ สิ่งที่เบื้องลึกเนาะ เป็นยังไง ภพที่9 การเรียนรู้ความเชื่อ ชอบอะ ภาพมันเอาจักระขึ้นมาเป็นแบบว่าไอ้นี่เนาะ เป็นสัญลักษณ์ประจำภพนี้ แล้วก็ภพที่10 การทำงาน ความประสบความสำเร็จเนาะ ภพที่ 11 การทำงานร่วมกัน การอยู่ร่วมกัน 12 Spirituality and Kunst ก็คือจิตวิญญาณ ภาพของเขาเนี่ยมันไม่รกอ่ะ มันสะอาด มันสวย มันดูแพงอ่ะ ชอบตรงเนี้ย อันนี้ก็จะเป็น conjunction ก็คือการตัวเชื่อม ไพ่ตัวเชื่อมตัวนี้ขึ้นมา ควอตราด ก็คือ 1 ใน 4 อันนี้คือในทางตรงกันข้าม หยินหยางเนาะ พระอาทิตย์พระจันทร์ ดำขาว หยินหยาง ตรีโกณ Sextile ก็คือพวกแบบว่าพลังทางเพศ เฮ้ย บอกเลยว่าเพลิน ไพ่สำรับนี้ ถ้าใครแบบว่ามีความรู้เรื่องจักรราศี มีความรู้เรื่องแบบดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย ตัวเนี้ยไม่ควรพลาด มันเป็นการแบบว่าส่วนแบบว่า combination นะ คือประกอบ2ศาสตร์เข้าด้วยกัน คือศาสตร์ไพ่ Oracle กับการแบบว่าทำนายจักรราศีไว้เข้าด้วยกัน ต่อให้คุณไม่มีความรู้เรื่องไพ่จักรราศี แต่การเอาไพ่สำรับเนี้ยมาเป็นการศึกษาหรือว่า เหมือนกับว่ามาอ่านมาเรียนรู้อย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้นะ หรืออย่างแบบว่าน้อยที่สุดเลยก็คือควรค่าแก่การเก็บ เพราะว่าภาพในไพ่เนี้ยสวยมาก คือมันดูแล้วมันก็มีความนิ่ง มีความคลาสสิก แล้วก็มีความแพงในตัวมันเนาะ บอกเลยสำหรับเนี้ยจัดค่ะ ยังไงก็ถ้าเกิดพี่ๆเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้นะ แล้วก็ลินฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ